กราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวต้ายบ้านนา Channel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้เข้ามารีวิวสวนให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอีกเนาะ หลังจากรีวิวมาแต่สิพอเดือนแล้วล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เครื่องปลูกเฮาก็เริ่มสิเป็นหมากแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งนำกันเลย ว่าเฮาปลูกหยังแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ข้างบนนี่ หมากอึเนาะ นี่หมากมันเห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง กำลังจะจ่อหมาก กำลังเป็นหมากเนาะ ใกล้สิได้กินแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ปลูกหลายอยู่ เข้ามาหดน้ำมันเนาะมื้อนี้เนาะ เครื่องปลูกก็หลายอยู่ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ อันนี้ก็สิคือหมากถั่วเนาะ หมากถั่วเฮากำลังปลูก หมากถั่ว นี่ก็ต้นหนึ่งเนาะ กำลังปลูก นี่ก็สิเป็นหมากฮุ่งหมากหยังเนาะ กำลังปลูกคือกัน หมากอึเนาะ กำลังขึ้นคั่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขึ้นคั่ง ใกล้สิได้กินแล้วเนาะ ใกล้สิได้กินแล้วเพิ่นว่า หมากอึ นี่ก็เป็นกำลังเป็นหมากเนาะ นี่หมากมัน หมากก็หลายอยู่ กำลังเป็นหมากเป็นดอกเนาะ ดอกมันเห็นบ่ ปลูกหลายสิ่งหลายอย่าง เบิ่งมันขึ้นมาทางนี้เห็นบ่พี่น้อง ยอดมัน ยอดมันขึ้นมาหลายๆ หลายสิ่งหลายอย่างปลูกกันเนาะ โซนนี้ก็สิเป็นโซนหมากพริก หมากพริกที่รีวิวมางวดก่อนเนาะ เป็นหมากแล้วพ่อแม่พี่น้อง หมากหลาย อันนี้ของไอ้เจ้า ของพี่มี่เนาะ ของคนสวนนำกันนี่ล่ะ อีกโซนนี้ก็จะเป็นโซนของคนเขาเจ้าคือกันเนาะ คนอื่นนี่หมากถั่วเขากำลังใหญ่ตัวนี้เนาะ เขาปลูกก่อนเด้อตัวนี้เนาะ ของข่อยปลูกนำหลังเขาเนาะ หมากถั่วเขา นี่แถวบน ปลูกไปจั่งซี้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง พอได้อยู่ได้กินเนาะ พอได้บ่ได้ซื้อของเขากินเนาะ หมากถั่ว หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ปลูกเนาะ โอ้ ทางนี้จะเป็นผักตำลึงเนาะ ตำลึงก็หลาย ว่าจะขึ้นไปเอามาลวกกินอยู่เนาะ ประมาณนี้แหละสวนของพวกเราเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน เข้าสวนอีกแล้วมื้อนี้ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแต่กี้พู้นเนาะ มื้อนี้ก็สิมาหดสวนเนาะ มาหดสวน หลังจากบ่ได้หดมาหลายมื้อแล้ว มาหดสวน มันเหี่ยวแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาตั้งกล้องก่อน บัดนี้ก็หดสวนกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง โทรศัพท์ตกเมื่อกี้ โทรศัพท์ตก หดสวนเนาะ กำลังหดสวนอยู่ โทรศัพท์หงายท้องลงพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นโซนหมากหุ่งเนาะ หมากหุ่งเฮา ตัวนี้ก็แต่เฮิงแล้วล่ะ หมากถั่วเฮาก็ได้กินหมากแล้วพ่อแม่พี่น้อง กินหมากแต่มันเหี่ยวหมดละ หมาก ได้กินหลายเติบอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เครือเดียวเนาะ ปลูกไว้แต่กี้ นี่เนาะ อันนี้จะเป็นโคนเหง้าของมันเนาะ เอาหดน้ำนี่ ปลูกพอได้กินเนาะพ่อแม่พี่น้อง หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ปลูกไว้ซื่อบ่มีแนวเฮ็ดเนาะ เลิกงานมาก็เข้ามาสวน หดผักหดหญ้าเนาะ ส่ำนี้ล่ะสวนของข้อยเนาะ หมากอึหมากหยังก็หลายพ่อแม่พี่น้อง กำลังกระจอหมากหมากอึเนาะ ใกล้จะได้กินแล้วเนาะ อยู่กรุงเทพฯก็ปลูกได้เด้อ หมากอึเนาะ คันมีหม่องปลูกเนาะ กำลังขึ้นคั่งเนาะ โอ้ ข้อยเฮ็ดคั่ง เอาไม้ไผ่กาดเนาะ เห็นบ่ หมากมัน กำลังกระจอ จับมัน มันสิหล่นมาจากเนาะพ่อแม่พี่น้อง จักหมากว่า หนึ่งหมาก สองหมาก สามหมาก สี่หมาก ห้าหมาก หกหมาก กำลังกระจอหมากหกหมากเนาะ ใกล้สิเห็นผลแล้วพ่อแม่พี่น้อง หลังจากปลูกไป หลายเดือนหลายอาทิตย์เติบเนาะ ใกล้สิได้กินละ จั่งใดจั่งใดก็ฝากติดตามช่องบ่าวต้ายบ้านนา Channel แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ครับ ไปกดไลค์ กด Subscribe กดเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้ายบ้านนา Channel เนาะ จั่งใดก็สิเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมตลอดนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆคนเนาะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวต้ายแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะ โซนตัวนี้เนาะ บ่าวต้ายบ่ได้หาคั่งมันมาใส่เนาะ มันลามมา มันสุดละ สุดแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้ายบ้านนา Channel เด้อพ่อแม่พี่น้อง เข้ามาเบิ่งสวนคือเก่ามื้อนี้เนาะ สวนของข้อยเนาะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าคำใดเว้าบ่สุภาพเนาะ เว้าก็บ่ทันเป็นดอก เฮ็ดคลิปก็ได้ จั่งใดจั่งใดก็ติดตามกันหลายๆ นะ โอ้ เห็นบ่พ่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไว้เพียงเท่านี้เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้ายบ้านนา Channel เด้อพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบาย